บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ ความสบัดอดทนเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอนแก่ผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับว่า เป็นเงื่อนไขสำคัญประการหนึ่ง ที่จะนำพาชีวิตไปพบกับความสำเร็จ ในงานแขนงต่างๆ ไม่ว่างานแขนงใดก็ตามแต่ ถ้าปราศจากความสบัดอดทน ไม่มีทางเลยว่างานต่างๆเหล่านั้น ภารกิจต่างๆเหล่านั้นจะประสบกับความสำเร็จ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้กล่าว บทสรุปบทหนึ่งให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายได้คิดใคร่ครวญ นั่นก็คือวะอะลัม อินนันนัสรมะอัศศอบร พึงทราบเถิด แท้จริงความซอบัร ความประสบความสำเร็จ หรือสิ่งที่จะนำไปสู่ความสำเร็จต่างๆได้นั้น จะอยู่เคียงข้างความอดทน แปลว่าความสำเร็จกับความอดทนเนี่ยมันเป็นของคู่กัน นะครับ อันทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะ นะครับว่าบางครั้งเนี่ยอดทนแล้วบางทีอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้อันนี้เป็นบททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่งานทุกงานถ้าหากว่าไม่ซอบัตไม่อดทนไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จ นี่คือสิ่งที่เป็นเงื่อนไขสำคัญที่ถือเป็น ซุนนะตุลลอฮ์คันลองของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ ได้ ทำให้วิถีแห่งความเป็นไปเนี่ยตามสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่อัลลอฮ์ได้กำหนดต้องซอบัตต้องอดทน ความสำเร็จจึงจะเกิดขึ้น ในหลักการอิสลามนี่นะพี่น้อง <coughs> อยากจะให้พี่น้องได้พิจารณาเรื่องของความซอบัตอดทนเนี่ยอยู่สามประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งเขาบอกว่าอัศซอบรุอะลาตออะห์ ประการที่สองอัศซอบรุอะลัลมะซียะห์ ประการที่สามอัศซอบรุอัศซอบรุอะลาอัคดาริลลาห์ สามอย่างนี้มีใจความว่าข้อที่หนึ่ง อดทนที่จะทำการ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ในศาสนกิจต่างๆทุกประเภท ต้องใช้ความอดทนมาก ละหมาดต้องใช้ความอดทน ถือศีลอดใช้ความอดทน จ่ายซะกาตต้องอาศัยความอดทน อดทนยังไงล่ะจ่ายซะกาตเนี่ยอาจารย์หยิบไปก็จ่ายไปไม่เห็นต้องอดทนอะไรเลยอดทนสิครับพี่น้องบางคนไม่อดทนก็เลยเลิกจ่ายซะกาตเพราะมันเป็นสิ่งที่จะต้องเสียไป เป็นสิ่งที่จะต้องจ่ายออกไปแล้วมันก็ในความรู้สึกทำให้ทรัพย์นี่มันยังยุบไปมันยุบไปในความรู้สึก แต่อัลลอฮ์ให้ท่านนบีมาบอกว่ามันไม่ยุบนะมันจะเพิ่มพูนขึ้น ก็ต้องซอบัตอดทนจ่ายไป แปลว่าการทำความดีต่างๆทั้งหมดที่เรียกว่าอิบาดะห์นี่นะ แล้วก็เราทำเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยต้องอาศัยความอดทน อันนี้เป็นความอดทนประการที่หนึ่ง ประการที่สองอัศซอบรูอะลัลมะซียะห์อดทนที่จะไม่ทำในสิ่งที่ ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แม้ตรงนี้ก็ใช้ความอดทนสูงมาก อยากจะซื้อหวยเล่นการพนันอดทนฉันไม่เอาอยากจะกินเหล้าเพื่อนๆเขาก็กินเหล้ากันทุกคนฉันไม่เอา อยากจะทำซินาโอ้ผู้หญิงเยอะแยะเลยสวยๆทั้งนั้นเลยทำไม่ได้ อดทนเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉันทำไม่ได้ รายการแรกที่บอกว่าอดทน ด้วยการภักดีอัลลอฮ์ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นอิบาดะห์ครบถ้วนสมบูรณ์อันที่สองบอกอดทนไม่ทำในสิ่งที่เป็นความชั่ว อินชาอัลลอฮ์จะได้เอาเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มาขยายความในครั้งครั้งต่อไป ในตอนต่อๆไป ข้อที่สามในวันนี้จะพูดให้พี่น้องได้เข้าใจนิดหนึ่งอดทนต่อ กำหนดสภาวะการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงกำหนดให้แก่ชีวิตของเรา ท่านพี่น้องครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นกับเรือนร่างของเราเกิดขึ้นกับร่างกายของเรา เป็นพระกำหนด ที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น เราเนี่ยถ้าหากว่าเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง ไม่มีความคลางแคลงใจในอีหม่านของเราที่มีต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง จะบริภาษจะด่าจะบน พระกำหนดของอัลลอฮ์ที่อยู่กับตัวเราเนี่ยไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ถ้าท้อแท้ รำพึงรำพันบนด่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายของเรานั่นหมายถึงการที่เรานั้นประนามด่าทอ ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวของเรานั้นเป็นพระกำหนดที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น ศาสนาจึงใช้ให้เรานั้นมีความซอบัรมีความอดทน มีหะดีษบทหนึ่งนะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนผู้ศรัทธาทั้งหลายอย่างนี้นะ ท่านนบีสอน หะดีษบทนี้กับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาส บอกอย่างนี้นะครับว่าวะอะลัม อันนัลคอลาอิก ลาวิจตะมะอูอะลาอัยยุอตีอัยยุตูกะชัยอัน ลัมยุริดิลลาฮุอัยยุอตียกะลัมยักดิรูอะลัยฮิ เอา ยัสริฟูอันกะชัยอันอาราดะอัยยุซีบะกะบิฮิลัมยักดิรูอะลาซาลิก อัลลอฮ์ได้บอกให้เราได้เกิดความ รู้สึกและก็จิตสำนึกว่าทุกอย่างนั้นมนุษย์ไม่มีสิทธิ์เลยที่จะกำหนดอะไรอะไรให้แก่ชีวิตของเรา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าจงรู้ไว้เถิด หากแม้ว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ บางรายงานหะดีษบอกว่ายินทุกตัวบนโลกนี้รวมตัวกันทั้งหมดเลยนะ มนุษย์ไม่ว่าจะมาจากเผ่าพันธุ์ใดก็ตามแต่ มีอยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดแปดพันล้านคนบนโลกนี้นะถ้าหากว่ารวมตัวกันทั้งหมด ที่จะกำหนดอะไรอะไรให้แก่ชีวิตของท่านสักอย่างหนึ่งคนเหล่านั้นไม่ประสบความสำเร็จถ้าสิ่งนั้นอัลลอฮ์ไม่ประสงค์ สิ่งนั้นไม่ได้อยู่ในกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือพวกเขาก็หมดความสามารถ ไม่มีความสามารถใดๆในสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดให้แก่เจ้าแล้วในอันที่พวกเขาเหล่านั้นที่รวมตัวกันทั้งหมดจะผิน สิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดให้แก่เราเนี่ยออกไปจากตัวเราคนเหล่านั้นไม่มีความสามารถที่จะทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นหน้าที่สำคัญก็คือให้เรามั่นใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นความดีมนุษย์ไม่มีสิทธิ์มากำหนดให้แก่เรา ถ้าดันไปเชื่อว่ามีต้นไม้ชนิดหนึ่งให้บารักัตกับเราได้ดันไปเชื่อว่ามีปลาไหลเผือกตัวหนึ่งให้ให้เราได้รับคุณงามความดีได้รับความจำเริญได้ดันไปเชื่อว่าต้นอ้อยนั้นมีอิทธิฤทธิ์ในการที่จะทำให้คู่บ่าวสาวนั้นอยู่กันด้วยความหวานชื่นเหมือนกับน้ำอ้อยเวลา เวลาวันแต่งงานแห่กันไปพบก็เอาต้นอ้อยเข้าไปด้วย ถ้าถือว่ามีสิ่งอื่น ดลบันดาลสิ่งดีๆให้แก่ชีวิตของเราได้นั่นคือการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งอื่นทั้งหมดไม่มีสิทธิ์ มนุษย์รวมกรวมตัวกันทั้งหมดยังไม่มีอำนาจอะไรเลยที่จะสามารถกำหนดอะไรดีๆให้แก่ชีวิตของเราในอนาคตได้ไม่มีความสามารถ นอกจากสิ่งนั้นอัลลอฮ์ประสงค์ หรือมนุษย์ทั้งหมดรวมตัวกันแล้วที่จะปัดเป่าความไม่ดีออกไปจากชีวิตของเรา ถ้าอัลลอฮ์ไม่ประสงค์ถ้าอัลลอฮ์ประสงค์ให้ความไม่ดีเหล่านั้นเกิดขึ้นกับชีวิตของเรามนุษย์ทั้งหมดไม่สามารถช่วยเหลือเราได้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างจึง ขึ้นอยู่กับความประสงค์ของอัลลอฮ์ทุกสิ่งทุกอย่างผู้ศรัทธาจึงต้องมอบหมายตัวต่ออัลลอฮ์วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น แล้วท่านนบีก็บอกอย่างนี้นะครับว่า วะลัมอันนันนัสรอ มาอัสซอบริ พึงทราบเถิด แท้จริงความสำเร็จนั้นจะอยู่เคียงข้างความอดทน พี่น้องครับ ผมพูดเรื่องนี้เนี่ยอยากจะให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับว่า หน้าที่ของเราคือขนขวาย ขนขวายไปด้วยความซอบัตด้วยความอดทน อดทนเนี่ยเป็นสะพานไปสู่ความสำเร็จ แต่ไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ขึ้นอยู่กับความประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หมายถึงอะไรครับพี่น้อง ต้องการจะให้พี่น้องทำตนอย่างนี้ซอบัตอดทนในการทำหน้าที่ดีๆเนี่ยเรื่อยไป จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จใจของเราต้องวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ด้วย เพราะถ้าอัลลอฮ์ ไม่ให้ความสำเร็จมันเกิดขึ้นแม้ว่าจะใช้ความซอบัตอดทนขนาดไหนก็ตามแต่ ใช้ความพิถีพิถันความรอบคอบความรู้มหาศาลของเรา ขนาดไหนก็ตามแต่ ไม่มีวัน ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จไปได้ นอกจากตรงนั้นจะอยู่ในกำหนดพระประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จึงต้องมีหน้าที่ขอดุอาด้วยพี่น้อง นักเรียนต้องการเรียน นะต้องการเรียนในสาขาดีๆเรียนวิศวะเรียนการแพทย์อัลลอฮ์ซอบัตอดทนดูหนังสืออย่างมากมายเลยแต่ไม่ได้ขอดุอาเลยนี่นะพี่น้อง ไม่ได้ขอดุอาเลยไม่ได้ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงรักทรงพึงพอพระทัยเลยเนี่ย บางที อะไรนะซอบัตอดทนดูหนังสือดูตำรับตำราไม่ประสบความสำเร็จเยอะแยะไปพี่น้อง ผมสอนลูกศิษย์เนี่ยนะ สอนมาสิบหกปี ที่โรงเรียนศาสนูปถัมภ์ เด็กบางคนนี่นะพี่น้องโอ้โหตอบอะไรถามอะไรก็ตามแต่ตอบได้เชะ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  ศัพท์ทุกตัวในหนังสือของวิชาต่างๆทั้งเล่มเนี่ยมันจดออกมาคัดคัดออกมาท่องไว้หมดเลย ท่องไว้หมดเลยผมนึกว่าโอ้คนคนนี้นะ ต่อไปเนี่ยจะมาแทนครูบาอาจารย์ได้เลยนะไปเรียนจบกลับมาแล้วมาเป็นหน้าที่ทำเป็นเป็นครูแล้วก็สามารถปกครองบริหารได้ดี ดียิ่งกว่าชุดของครูที่อยู่ในปัจจุบัน คิดไปถึงขนาดนั้น แต่จนแล้วจนรอดพี่น้องครับ รอทุนต่างประเทศรอทุนประเทศนั้นรอทุนประเทศนี้ ทุนไม่มา หรือไม่ได้มีโอกาสได้เดินทางในที่สุดบางทีคุณนะทุนนะมาหาคนนั้นคนนี้คนนี้ที่เรียนอยู่ในระดับปานกลาง ที่เรียนอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีเฉยๆแต่ยังไม่เก่งที่สุดยังไม่เก่งเหมือนคนนั้นยังไม่เก่งเหมือนคนนี้ จนกระทั่งเพื่อนๆที่อยู่ในระดับรองรองรองลงมาเนี่ยได้ไปเรียนต่างประเทศกันหมดแล้วแต่ไอ้คนที่เก่งที่สุดแม่นที่สุด แล้วก็หัวไวเฉียบแหลมมากที่สุดได้ไม่ได้ไปเรียนต่างประเทศพี่น้อง ไม่ได้ไปเรียนจนกระทั่งโอเคเบื่อไม่รอทุนหางานทำพอหางานทำเสร็จปั๊บไปเลยอยู่กับงานได้สตังค์แล้วเนี่ยก็อยู่กับงานอะไรต่ออะไรไป ไอ้พวกที่ว่าเรียนปานกลางได้ไปเรียนต่างประเทศจบกลับมาแล้ว มานั่งนึกนึกดูอืม แม้ว่าจะเก่งแม้ว่าจะซอบัตแม้ว่าจะเฉลียวฉลาดขนาดไหนถ้าอัลลอฮ์ไม่กำหนดไม่ประสงค์ให้แก่เขา ไม่มีทางที่เขาจะได้รับในสิ่งที่มีเขามีความปรารถนา และก็มีอาลียะห์ด้วยนะมีความเหมาะสมมากที่สุดที่จะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ แต่ถ้าอัลลอฮ์ไม่กำหนดจบ ทุกอย่างไม่มีสิทธิ์ไม่มีทางเลย ไม่มีทางเลยที่จะได้รับในสิ่งที่ตนเองปรารถนา เพราะฉะนั้นนอกจากจะใช้ซอบัตอดทนแล้ว นอกจากจะใช้ความมุมานะพยายามแล้ว นอกจากจะต้องอยู่ในความในหนทางที่ถูกต้องแล้วดูอา ดูอาอย่าลืมขอและทุกสิ่งทุกอย่างมอบหมายตัวต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผมเองเรียนหนังสือเนี่ยพี่น้องผมไม่ได้เป็นคนเก่งนะ พอไปได้ บางครั้งดูหนังสือไม่หมดเนี่ยขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยการที่ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากๆเนี่ยพี่น้องรู้ไหมอะไรเกิดขึ้นเล่าให้ฟังนะพี่น้อง นอนตอนกลางคืนมันดูหนังสือจนกระทั่งตีหนึ่งตีสองที่เพลียนอนหลับไป อัลลอฮ์เมตตาให้หลับไปแล้วก็ไปฝัน ฝันว่าไปนั่งอ่านหนังสือกับเพื่อนๆเรื่องนั้นเรื่องนี้โอ้ ตื่นขึ้นมาจำในสิ่งที่ตนเองฝันอยู่นะได้ไปดูหนังสือดูสิ นี่ถ้าอัลลอฮ์เมตตา อัลลอฮ์ปรารถนาให้เรา ได้เรียนจบที่นั่นเรียนจบที่นี่ได้ประสบความสำเร็จถ้าอัลลอฮ์เมตตานะบวกกับความซอบัตอดทนความมุมานะของเราด้วยสำเร็จแน่นอนถ้าอัลลอฮ์ประสงค์ให้เกิดความสำเร็จข้อสำคัญก็คือว่าอย่าลืมขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยก็แล้วกันอย่าลืมเด็ดขาดพี่น้อง ถ้าไม่สนใจในเรื่องนี้นะต่อให้ขนขวายต่อให้ซอบัต ต่อให้ใช้ความซอบัตทั้งชีวิต มาซอบัตอดทนกับเรื่องต่างๆเหล่านั้น ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าอัลลอฮ์ไม่ประสงค์เพราะฉะนั้นขอดุอาต่ออัลลอฮ์ด้วย ซอบัตอดทนด้วยมุมานะด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้นะมันเป็นส่วนประกอบทั้งหมดที่จะให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายได้เข้าใจว่าทั้งหมดทั้งปวงขึ้นอยู่กับพระประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หน้าที่ของเราก็คือขนขวายไป ให้มันสุดความสามารถขนขวายแบบรอบคอบละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็ซอบัตอดทน ที่เหลือมอบหมายกับอัลลอฮ์แล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้ในสิ่งที่เรามีความปรารถนา หนทางแห่งการได้รับความสำเร็จ ก็คือหนทางตรงนี้แหละที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องคิดตรึกตรองในเรื่องตรงนี้ให้ดี จะทำให้ชีวิตไปประสบความสำเร็จ หนทางตรงนี้เป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์